านุภาเวนัสทธาโสธี ภวันตุเต สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สิริจไลวินาศสันตุอรังพุทโธนะโมพุทธายะสาธุ ก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ทุกท่านเนาะด้วยอายุวนะสุขะพระปฏิภาณธนสารสมบัติกันทุกท่านทุกคนมั่งมีร่ำรวยด้วยเงินทองลาภยศสรรเสริญเนาะอ่ะที่เข้ามาสดับรับฟัง การทำวัด แล้วก็การแผ่เมตตาขออนุญาตเนาะ อ่า นะ ก็อย่างที่เราว่า พระพุทธเจ้าพุทธะก็คือพระพุทธพระพุทธเจ้า นะก็คือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งอยู่ด้านหลังเราเนี่ย เปรียบเสมือนองค์แทนพระท่าน คือพระพุทธรูป ปางต่างๆ ก็โดยทั่วไปแล้วคนเรานั้นน่ะ ยังไม่รู้ว่าเป็นผู้เจริญผู้เจริญในที่นี้ในทางธรรมก็คือคือผู้รู้ รู้ในถึงถึงเรื่องการที่เราให้พรไปเนี่ย พรนั้นจะเกิดขึ้นจะสำลิดผลจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับคุณโยม ปฏิบัติแล้วก็คุณโยมจะทำเอง เพียงแค่ลดละ แค่นั้นเองคนเรามีอาชีพมีหน้าที่ที่จะต้องทำ แต่เราไม่สามารถที่จะเลือกได้ หนึ่ง คือปัญญา ปัญญาในที่นี้หมายถึงว่าความรู้ ฐานรากของอนาคตของชาติของคนของลูกของหลานเรา อยู่ที่การศึกษา แล้วเรื่องจริยธรรมมารยาท ในการสังคมแล้วก็ในการช่วยเหลือสังคม แล้วก็การความรักความสามัคคีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การแยกแยะผิดถูกดีชั่ว เอาความคิดเห็นของคนอื่นมาเป็นที่ตั้งของตัวเอง มันต้องฟังแล้วพินิจพิจารณาว่าการที่เขาพูดนั้นเขาพูดเพื่อชักจูงหรือเขาพูดเพื่อ ความแตกแยก จริงๆในการการพูดต่างๆนั้น สามารถพูดได้ ในหลายๆเรื่องเขาเรียกว่าคำพูดสามารถเชือดคน สามารถฆ่าคนได้ จริงๆแล้วคุณโยมจะพูดดีก็ได้พูดไม่ดีก็ได้ เนี่ย เขาที่เขาว่ากันว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโท นะ ไม่ว่าจะอยู่ในองค์กรไหนก็แล้วก็แล้วแต่ นะ นี่แหละ ถ้าใช้คำพูดไม่ถูก กาลเทศะหรือใช้คำพูดผิด ก็เหมือนกับการที่พิมพ์ตัวหนังสือหรือเขียนหนังสือผิด ความหมายก็เปลี่ยน นะนี่แหละ โดยที่ว่าเราทำไมถึงว่าพระพุทธเจ้าคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้บุกบาน ท่านรู้หมดแล้ว โลกธรรมทั้งแปด มันไม่มีจีรังยั่งยืนทุกสิ่งทุกอย่าง ก็รู้หมด แม้แต่กระทั่งโลก จะไม่มีโลก จะไม่มีพวกเรา แค่นั้นแหละ จะเกิดโลกใหม่เหมือนเดิมมัน คุณโยมเข้าใจไหมว่า สิ่งต่างๆนั้นนะมันเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันก็จะมีโลกใหม่เกิดขึ้นมาแน่นอนเราไม่ต้องเป็นห่วง ในเรื่องนั้นนะเราเป็นแค่สสารอนูเล็กๆในอวกาศแค่นั้นเอง อันนี้พูดถึงนะ นั่นคือในความหมายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้ว เพียงแค่เราเนี่ยตอนที่ตั้งอยู่เนี่ยท่านบอกว่าให้เรานั้นทำคุณธรรม ทำคุณงามความดี นั่นแหละเพียงแค่นี้ที่เรา ปฏิบัติ นะ อย่างคุณโยม แม่ได้เข้ามา อุปถากอุปถัมภ์ นะก็ไม่มีใครหรอกสี่คนห้าคนนี่แหละ นะ อย่างที่เราเนี่ยบอกว่าไม่มีสักคนแค่เป็นดวงตาเลขศูนย์ เราก็ไม่เสียใจ คุณโยมเชื่อไหมว่าเพราะอะไร การที่เสียใจทุกคนมีแล้ว เพราะว่าเราเนี่ยได้ที่ได้ทำแล้ว ในสิ่งที่เราชอบเราสิ่งที่เราถูกต้องคือเราได้เผยแผ่พุทธศาสนาไปด้วย นี่แหละมันเป็นความจริง แม้แม้แต่ดวงตามีศูนย์ก็หมายถึงว่าเราเนี่ยนั่งคุยอยู่คนเดียว ตอนนี้เราก็นั่งคุยอยู่คนเดียวแต่ถ้าไม่มีคนโยมมีพิมพ์ตัวหนังสือมาหรือไม่มีดวงตาเกิดขึ้น ทั้งหกสิบล้านดวงใจตรงนี้ หรือไม่แค่หนึ่งหนึ่งดวงตาเนี่ยคุณโยมคิดว่าเราก็นั่งคุยกัน สองต่อสองอย่างเงี้ย หนึ่งคนต่อหนึ่งคนเราเหมือนกับ เรานะได้คุยกับคน สำเร็จแล้ว